I have just flown into Thailand this evening. I took a taxi from the airport to the bus station, scrambled to get the tickets, and now I'm about to embark on my very
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันกับ ES-NEWS เช่นเคยนะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงคอมเมนต์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่พวกเขาได้เคยมาเยือนประเทศไทยของเรา บางคนอาจเคยมาหลายครั้ง แต่พวกเขาก็ยังเลือกไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวครั้งถัดไปอีกเช่นเคยนะครับ แต่ อี พี นี้เราจะพูดถึงการได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทยเป็นครั้งแรกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่เขากลับหลงรักประเทศไทยในทันทีที่ได้สัมผัสครับ หลังจากชาวต่างชาติได้รับชมคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เป็นชาวอังกฤษ โดยเขาได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบ นะครับ เขาได้อธิบายว่านี่คือวีล็อกเที่ยวไทย สองพันยี่สิบ ตั้งแต่เดือนมกราคมที่เรายังสามารถเดินทางได้อย่างอิสระ ฉันจะพูดถึงอาหารไทยริมทาง ชายหาด เยี่ยมชมสวนช้างในเชียงใหม่ สนามบินนานาชาติสมุย หรือสนามบินที่มีอาหารอร่อยที่สุดที่ฉันเคยไปมา และอีกมากมาย ฉันยังจะแสดงให้คุณเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามบนเกาะพะงัน วีล็อกท่องเที่ยวไทยครั้งนี้รวมแผนการเดินทาง เจ็ด วันในเชียงใหม่ เกาะพะงัน และเกาะสมุย และเขายังบอกอีกนะครับว่าฉันหลงรักประเทศนี้ และแม้จะเป็นครั้งแรกของฉันสำหรับประเทศไทยครับ หลังจากชาวต่างชาติได้รับชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้แล้ว พวกเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไร รับชมได้ใน อี พี นี้เลยนะครับ เช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกได้กล่าวว่า ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเดินทางไปประเทศไทยในวันหนึ่ง และได้สำรวจความงามทั้งหมดที่มีให้ คุณเดินทางได้ดีมากในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ฉันรักการเดินทางด้วยรถบัสข้ามคืน ฉันใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากเชียงใหม่ไปภูเก็ต มันผ่านไปเร็วมาก ฉันชอบที่พวกเขามีผ้าห่ม ขนม และอาหาร ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะทำมันอีกแน่นอน สำหรับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาได้อธิบายว่า ที่ฉันชอบคือเชียงใหม่ เพราะอาหารอร่อยมาก ข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวซอย คอมเมนต์ต่อมาครับ เฮ้ ฉันอยากไปเที่ยวที่ประเทศไทย แต่การระบาดครั้งนี้ทำให้ไม่สามารถเดินทางได้ ส่วนท่านนี้ได้มีมุมมองว่า ฉันรักประเทศไทย ฉันอยู่ที่นั่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และฉันจะเดินทางไปที่นั่นในปีนี้ แต่โรคระบาดก็มาถึง และเขาได้แปะรูปอีโมจิเสียใจไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เรารักประเทศไทย เราไปที่นั่นเป็นเวลา สาม สัปดาห์ สำหรับฮันนีมูนของเรา ในวงเล็บมันเป็นวิดีโอแรกของเราที่เราเคยทำด้วย และอยากกลับไปอีกในเร็วๆนี้ เราจะไปเกาะพะงันและเชียงใหม่ด้วย คราวหน้าเราจะไปเกาะเตาและเราชอบบรรยากาศเกาะเล็กๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ สวัสดี ฉันเป็นคนไทย และยินดีต้อนรับอย่างอบอุ่นสู่ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม และคุณจะหลงรักที่นี่ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเพิ่งกลับจากการเดินทาง ยี่สิบสาม วัน หกพันแปดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ทั่วประเทศไทย มันดีมาก ในรูปแบบรถ Honda Wave หนึ่งร้อย ซีซี ซึ่งอายุมากกว่า สิบแปด ปี และมีระยะทางการใช้งานมากกว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร สำหรับชาวต่างชาติท่านนี้คือสุดยอดมากเลยนะครับ แอดมินขอยกนิ้วให้กับชาวต่างชาติท่านนี้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ชอบวิดีโอนี้มาก สถานที่โปรดของฉันในประเทศไทยคือเขาค้อเพชรบูรณ์ ส่วนท่านต่อมาได้มีมุมมองว่า สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ฉันหวังว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ที่นี่ อยู่อย่างปลอดภัยและสร้างวิดีโอใหม่ๆ และฉันจะคอยดูคุณต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ ยังมีอีกหลายสิ่งที่ฉันยังไม่เคยสัมผัสในประเทศไทย ขอบคุณสำหรับวีล็อกที่น่าทึ่ง และขอบคุณที่ทำให้ฉันมีโอกาสได้สำรวจประเทศไทย ขอขอบคุณพระเจ้าอวยพร ส่วนท่านต่อมาได้มีมุมมองว่า ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ฉันคิดว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่สวยงามมาก คอมเมนต์นี้ก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ เขาได้กล่าวว่า ใช่ใช่ มันเป็นเรื่องจริง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้มีมุมมองว่า ฉันรักวิดีโอของคุณ ฉันอยากอยู่ในเมืองไทยในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า วิดีโอบล็อกที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ส่วนท่านต่อมาได้มีมุมมองว่า ฉันคิดถึงการเดินทาง และทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจกับการกักตัวก่อนท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว ประเทศไทย นี่มันน่าทึ่งมากเลยจริงๆ ส่วนมุมมองต่อมาได้อธิบายว่า ฉันเคยไปที่นั่นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ไม่เคยมีทริปที่แย่มาก่อน แต่ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของบ้านที่นั่นแล้ว และเดินทางไปมาที่สหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากจากโซมาเลีย ส่วนท่านนี้ได้มีมุมมองว่า ประเทศที่ดีมาก ฉันมาที่นี่เพื่อเยี่ยมชมพัทยา ส่วนคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านนี้ได้มีมุมมองว่า เมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก มีวัฒนธรรมที่แตกต่างและหลากหลาย น่าเยี่ยมชมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบคนไทยมาก เพราะพวกเขามีความอบอ้อมอารีและเป็นมิตร ส่วนท่านต่อมาได้มีมุมมองว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่เงียบสงบมาก ฉันมีความสุขมาก ฉันอยู่ที่นี่มาเป็นเวลา สิบห้า วันแล้ว ชีวิตของฉันช่างสวยงามมาก และอาหารไทยก็มีชื่อเสียงมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม และสาวไทยก็ยังสวยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นดั่งสวรรค์ของนักท่องเที่ยว ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขกับที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า เรารักประเทศไทย เยี่ยมมากที่คุณมีช่วงเวลาที่ดี และมีอาหารที่ดีที่สุด ส่วนมุมมองต่อมาได้อธิบายว่า ประเทศที่ดีมากและร้อนมาก ฉันได้ทัวร์แบบไปกลับกรุงเทพพนมเปญ ไซง่อน ดานัง ฮานอย เวียงจันทน์ ภูเก็ต เกาะสมุย และกรุงเทพบนรถไฟแบบนอนในปีที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมไม่มีพัทยาและสถานบันเทิงยามค่ำคืนล่ะ นั่นคือส่วนที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย แม้ว่าฉันจะเป็นคนอเมริกัน และฉันก็หลงรักประเทศนี้มาก ส่วนท่านต่อมาได้กล่าวว่า ฉันรักประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ท่านนี้เขาได้กล่าวว่า ยังมีอีกหลายสิ่งที่ฉันยังไม่เคยสัมผัสในประเทศไทย ขอบคุณ vlog ที่น่าทึ่งของคุณ ที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสได้สำรวจประเทศไทย ขอบคุณ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาติ คอมเมนต์อาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนฟังแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ